หนาว
เดี๋ยวกันได้ค่ะ
<laughs>
อ่ะเป้าขาเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้งานเรื่องของงานเริ่มกลับมาอย่าง
อ่ะคุณเปา
ก็ที่จริงเริ่มกลับมาช่วงปีใหม่นะคะก็มีโอกาสได้ไปร้องเพลงเขาดาวที่สุพรรณบุรีค่ะแต่ว่าหลังจากนี้ก็ดูๆไปก่อน
อ่า
จับไมค์แล้วตื่นเต้นไหมคะนานๆได้จับ
<laughs> ตื่นเต้นค่ะทุกครั้งที่ขึ้นเวทีในช่วงนี้คือแบบต้องซ้อมแบบหลายเที่ยวเลยค่ะแล้วก็รู้สึกแบบเหมือนเป็นนักร้องใหม่อีกรอบอีกครั้งค่ะ
อืมอืม
โอมิครอนเริ่มกลับมาแล้วค่ะเป็นไงคะกังวลไหมคะงาน
<laughs> นึกไม่ออกค่ะแต่ว่าเหมือนเราก็อยู่กับมันมา2 ปี3 ปีแล้วนะคะเริ่มที่จะปรับตัวได้แล้วก็ช่วงนี้คือเราก็มีถ่ายละครด้วยมี
อืม
ถ่ายรายการแต่ว่าเรื่องร้องเพลงนี่คือแบบอาจจะกลับมาแบบกลับมาหยุดอีกครั้งค่ะ
อืม อืมอย่างเรื่องละครเองเขามีแผนที่จะเบรกกองแล้วหรือยังคะเพราะโอไมครอนกลับมา
ยังไม่ได้เบรกนะคะแต่ว่าก็มีแบบว่ามาตรการเนาะของพี่ๆในกองก็คือเราก็ตรวจกันก่อนเข้าฉากทุกๆครั้งนะคะ
กังวลยังไงบ้างคะมันเริ่มมีตัวนู้นตัวนี้กลับมาใหม่มาอีกแล้ว
ก็กังวลค่ะเพราะว่าเปาเองเนี่ยต้องไปยังร้องเพลงที่ผ่านมาการที่จะเจอแฟนเพลงเนาะแต่ละคนเราก็เริ่มที่จะมีแบบว่ามีการระวังตัวเองมากขึ้นตั้งแต่โควิดมาค่ะก็แฟนๆก็เข้าใจแล้วก็ ถึงมีตัวใหม่ๆมาเราก็คงต้องป้องกันตัวเองแบบเนี้ยต่อไปอีกเรื่อยๆค่ะ
ที่บอกระวังตัวระวังตัวไงบ้างกับแฟนคลับเอง
ก็เวลาถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปก็อาจจะแบบเว้นระยะห่างหรือว่าใส่แมสกันทั้งคู่นะคะแล้วก็มีแบบว่าหน้าเวทีส่วนใหญ่เขาก็จะจัดเวทีให้อยู่ห่างๆกันอยู่แล้วค่ะ
อ่ะ
อืม
ไอ้อย่าง
อ่ะคุณเปาล่าสุดวันเกิดที่ผ่านมาเป็นไงคะเขาดาวปีใหม่เสร็จเขาดาววันเกิดเลย
ค่ะก็ทุกปีก็จะจัดรวบเลยทีเดียวค่ะปีนี้ก็30
เออ เออก้าวเข้าสู่ 30ยังแจ๋วแล้วเป็นไงบ้างพออายุแตะเลข
30 ยังแจ๋ว <laughs> ค่ะ
เป็นไงเออเลขสามเป็นไงบ้าง
สามมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมคะ
ที่จริงหนูกังวลนะไม่เคยเลขสามมาก่อน <laughs>
<laughs> ใช่สิ
กังวลยังไงอะ
คือแบบว่าแอบตื่นเต้นค่ะเหมือนเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะแล้วก็อยู่ในวัยแบบว่าวัยคนโตเนอะวัยรุ่นตอนกลาง
เออ
อะไรอย่างนี้ก็แอบตื่นเต้นค่ะแต่ว่าพอขึ้นเลขสามจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราก็เป็นแบบ
อืม
สดใสเป็นตัวเราแบบนี้ค่ะ
อืมมีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมปีนี้
ของขวัญเหรอคะไม่ได้มีอะไรพิเศษให้ตัวเองค่ะแค่ให้แบบให้ห่างไกลจากโควิดก็พอแล้ว
เออทางฝั่งคุณผู้ชายเขาให้อะไรไหมคะ
<laughs> ก็เอิร์ธเหรอคะไม่ได้ให้อะไรเลย
เออ
ให้ความรักอย่างเดียว <laughs> ใช่ค่ะก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยในปีนี้ก็ได้ไปอยู่กับพ่อกับแม่ที่สุพรรณค่ะเพราะตั้งแต่โควิดมาเราก็อยู่ห่างกันเวลาเรามาถ่ายละครหรือว่าอยู่ที่กรุงเทพก็จะอยู่กับพี่ชายซะส่วนใหญ่
เออเออ อืม
อืม
พ่อกับแม่ก็อยู่ safe zone ที่สุพรรณไปค่ะ
ถือเป็นของขวัญ
ถือเป็นของขวัญได้กลับบ้านก็ก่อนกลับก็คือแบบตรวจกันก่อนค่ะ
เออได้กลับไปมันมีคลิปมีอะไรแบบน่ารักน่ารักเนอะให้อาหารสัตว์ให้อาหารปลาอะไรแบบนี้
ใช่ ตอนนี้ก็จะเป็นฟาร์มย่อมๆแล้ว <laughs> พ่อก็กลับไปแบบทำการเกษตรแบบเต็มตัวค่ะ แล้วก็
อืม
ได้กลับไปก็คือเราไปปล่อยปลาเนาะปล่อยปลา แล้วก็แบบเลี้ยงปลาเป็นของตัวเองเลย
เป็นยังไงบ้างได้ไปอยู่ด้วยกัน นานๆหายไปนานไม่ได้เจอกัน
คิดถึงค่ะเพราะว่าหนูไม่ค่อยอยากกลับบ้านเพราะว่ากลัวเพราะว่าเราต้องเจอใครหลายๆคนใช่ไหมคะถ้าเกิดอยู่ที่สุพรรณก็ คนน้อยหน่อยเวลาเรากลับไปทีหนึ่งเราก็ต้องไปเจอแบบคนเฒ่าคนแก่เนาะแล้วก็แบบว่าไม่อยากเอาเผื่อเรามีเชื้อไม่อยากเอาเชื้อไปแพร่ให้ที่นู่นนะคะ
อืม
คะอย่างเรื่องมีลูกเนี้ยเห็นเราแบบว่าปีหน้าเอาใหม่แบบปีนี้อันนี้จริงๆจริงจังเลยไหมปีนี้
ที่จริงก็ plan ไว้ทุกๆปีนะคะแต่ว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยหนูก็อยากมีน้องแต่ว่ามีงานเข้ามา
อืม
เราก็ช่วงนี้เงียบๆเนาะรับงานก่อนดีกว่า
เออ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ปีนี้ก็กะว่าถ้าเกิดถ่ายละครแบบ ท้ายๆเสร็จแล้วอะไรเงี้ยค่อยค่อยวางแผนอีกทีอยากมีแล้ว
ด้วยความ ด้วยความที่เราอายุมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เริ่มปรึกษาคุณหมอบ้างหรือยังคะ
ปรึกษาคุณหมอไหมยังไม่ได้ปรึกษาคุณหมอค่ะที่จริงต้องไปแบบตรวจสุขภาพทุกปีเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็คือแบบยังไม่กล้าเข้าโรงพยาบาล
อ่
อ่า
แต่ก็ปรึกษาเพื่อนๆเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะล่าสุดคือเพื่อนเพิ่งคลอดลูกไปสองคนในกลุ่มอะค่ะ
า
อืม
เพื่อนแนะนำวิธีไหมคะ
เนี่ยเรามือไม่ทันเขาแล้วนะ
เออมีเอาท้องไปชน
<laughs> ก็
เออ
ไหมท้องไปชนไหม
<laughs> ก็มีบ้างค่ะล่าสุดเพื่อนบอกว่าเพื่อนที่เพิ่งคลอดบอกว่าเนี่ยโบราณบอกว่าให้เอาผ้าอ้อมเนี่ยรักกลับบ้านนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเราก็เอาของเพื่อนลูกเพื่อนกลับไปแล้ว
เอาไหมคะ
ลืมค่ะ <laughs> ไปหามาแล้วแต่ลืมอะไรอย่างงี้
เอา
แต่เหมือนแบบผู้ใหญ่ก็ให้เราบำรุงหนักทั้งยา
เออ
ค่ะ
จีนทั้งอะไรอย่างงี้บำรุงอยู่เรื่อยๆไหมคะ
ใช่ บำรุงอยู่เรื่อยๆค่ะแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาคือเราก็คิดว่าเอ้ยช่วงนี้เราทำงานอาจจะไม่ค่อยได้บำรุงเท่าช่วงที่ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็กะว่าหลังจากที่เราถ่ายละครซาซาแล้วเนี่ยเราก็จะตั้งใจบำรุงอีกครั้งแล้วช่วงนี้หนูก็แบบออกกำลังกายหนักด้วยค่ะ
อืม
อืม
แต่
งานเลยไหมคะเพื่อ
เออต้องเบางานลงอ่ะ
อืมเดี๋ยวนี้เนาะเดี๋ยวนี้ใครที่มีลูกก็ทำงานได้ตลอดเลยนะคะก็อาจจะต้องแบบดูงานให้พี่ๆช่วยดูว่ารับอะไรได้บ้างเนี่ยค่ะ
คือปีนี้ deadline แล้วใช่ไหม deadline แล้วเนาะ
<laughs> ก็หวังว่าแต่ว่าเพื่อนบอกว่ามันแบบไม่ได้มากันง่ายๆให้แบบ
อืม
ลองไปเรื่อยๆก่อน
เพื่อนแนะนำเคล็ดลับไหมคะหลายคนแนะนำ
แต่ละคนก็เคล็ดลับไม่เหมือนกันเลยค่ะ
มูบ้างไหมมูบ้างไหมแบบว่าเออ
มูอะคะ ก็มีผู้ใหญ่บอกให้ไปมูแบบว่าท่านนั้นท่านนี้อะไรเงี้ยแต่เราก็ยังไม่สะดวกไปค่ะแต่ว่าก็มีแบบออกกำลังกายที่สำคัญเลยก็คือแบบออกกำลังกายเพราะว่าอย่างคุณอาที่อายุเยอะแล้วเขาเพิ่งมีลูกเนี่ยเขาบอกว่าการออกกำลังกายอะทำให้เขาแบบมีลูกติดแบบไวมาก
แข็งแรง
แข็งแรงใช่ค่ะ
ข้อสามีอย่างป๋ากิ๊กกดดันไหมคะเปา
ล่าสุด คริสต์มาสก็กดดันอีกรอบ
เพราะว่า
เขาว่าไงบ้าง
<laughs> กดดันทุกเทศกาล
เขาว่าไงบ้าง
<laughs> ก็พ่อกิ๊กบอกว่าเนี่ย คริสต์มาสแล้วปีใหม่แล้วบ้านเรามันเงาเงาเนาะ
เออ
อยากจะมีเด็กๆมาวิ่งใช่ค่ะบอกว่าเขาก็แอบน้อยใจแบบเมื่อไหร่จะมีก็ไม่รู้เนี่ยพ่อก็อายุเยอะขึ้นไปทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เราบอกว่าไงคะ
แล้วก็บอกเดี๋ยวให้ถ่ายละครจบก่อน
อ่า
<laughs> ค่ะก็เดี๋ยวกะว่าแผนว่าปีนี้ค่ะตั้งใจค่ะ
สู้ๆค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ อินเสิร์ตนะคะอินเสิร์ต